สวัสดีครับผมอาจารย์นาย Chordtabs นะครับวันนี้ก็จะมาสอนโซโล่นะครับเพลงยาพิษนะครับของ Body Slam ซึ่งเป็นอัลบั้มเก่านะครับ เพลงนี้นะครับตัวเพลงอยู่ในคีย์ E minor นะครับก็ ท่อนโซโล่ก็อยู่ในคีย์ E minor เช่นกันนะครับจะใช้ E minor pentatonic scale นะครับซะส่วนใหญ่ในการเล่นนะครับ ก็เพลงนี้ท่อนโซโล่จะเป็นการเล่นเข้าจังหวะกับกลองนิดนึงนะครับเป็นการเล่นส่งจังหวะอะไรพวกนี้กันนะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะครับ Tab ก็ดูตามประกอบนะครับเปิด Tab ตามประกอบได้เลยคลิกจากใต้คลิปได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเริ่มจากการดันสายนะครับสายสองเฟสที่สิบห้านะครับหนึ่งเสียงนะครับ เวลาดันสายก็อย่าลืมเขย่าสายด้วยนะครับ แล้วก็ต่อด้วย E minor pentatonic ครับ นะครับเป็น pull off นะครับพอพอเล่น pentatonic ตรงนี้ แล้วมาดันสายสามครับหนึ่งเสียง ดันขึ้นไปนะครับแล้วก็ลงมาให้ค้างเสียงไว้ pull off ครับ อย่าลืมเขย่าสายด้วยนะครับต่อด้วย อันนี้เล่นเป็นคู่สายนะครับของสายสองกับสายสาม นะครับดูใหม่ช้าๆนะครับ นะครับก็ท่อนต่อมาจะใช้ผสม blues scale เข้าไปครับ อันนี้ดันสายไปก่อนแล้วค่อยดีดนะครับ เวลาเราดันสายไปก่อนแล้วค่อยดีดเนี่ยพอเราดันขึ้นไปให้ให้ใช้มือขวานะครับในการหยุดเสียงไว้ถ้าเราไม่ใช้มือขวาในการหยุดเสียงนะครับมันจะเกิดอย่างนี้ เห็นไหมครับมันจะมีเสียง นะครับหยุดเสียงไว้ พอดีดเสร็จปุ๊บ ลงมานะครับ pull off อันนี้เล่นเป็น blue scale นะครับ มีการอุดสายนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวดูนะครับใหม่อีกที นะครับมาจบที่โน้ต F sharp นะครับ ท่อนต่อมาก็จะเป็นเล่นใน E minor นะครับ E minor scale นะครับมีการเล่น hammer อ่า pull off นะครับ ต่อจากตรงเมื่อกี้นะครับ นะ pull off อุดสายหกนะครับ นะครับ นะครับ hammer on แล้วก็ลงมาสายสี่เลยครับ เจ็ด เก้า นะครับ นะครับต่อจากตรงนี้จะเล่นเป็นอ่า pull off นะครับตรง pull off ตรงนี้แนะนำว่าเล่นชัดๆนะครับ pull off ออกให้มันมีเสียงชัดๆนิดนึง นะครับสิบสี่นะครับ pull off ไปหาสิบสอง นะครับสายสี่ แล้วก็สายสามครับ แล้วก็สายอ่าสายสองนะครับเป็นเฟสสิบห้า สิบสี่ สิบสอง นะครับแล้วก็สายหนึ่งนะครับเฟส เดียวกันนะครับสิบห้า สิบสี่ สิบสอง นะครับเวลา pull off อย่าให้อย่าให้เอ่อ อย่าให้สายมันมันย้วยลงมาอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้สายเพี้ยนครับ นะครับต่อจากตรงนี้นะครับก็เล่น นะครับมี pull off สายสาม นะครับต่อจากตรงนี้นะครับก็จะเป็น ต่อด้วยสไลด์สายสี่ครับ อ่าตรงนี้เหมือนกันนะครับอ่าจะ hammer pull off เร็วนิดนึงนะครับก็ฝึกจากช้าๆก่อนนะครับ ให้มันชัดทุกโน้ตนะครับ นะครับต่อจากตรงนี้นะครับก็จะเป็น pentatonic นะครับ E minor จริงๆมันใช้ E minor pentatonic ค่อนข้างเกือบหมดเลยนะครับมีโน้ต ในที่ที่นอกเหนือจาก E minor pentatonic เข้ามาไม่มากนะครับก็คืออยู่ในคีย์ E minor ธรรมดานี่แหละครับ ท่อนต่อมาก็จะเป็น นะครับจะสไลด์ fret อ่าสไลด์สายหกมา fret สิบสองครับ นะครับ hammer on นะครับสไลด์มา fret สิบสี่ ตรงนี้นะครับเราสไลด์มาเนี่ย เเป็นการดันสาย นะครับหนึ่งเสียง จะดันลงหรือดันขึ้นก็ได้พอดันเสร็จปุ๊บมือขวาหยุดเสียงเหมือนเดิม นะครับหยุดเสียงพอเราดันถึงเสียงที่เราต้องการเราหยุดเสียง มือขวาหยุดเสียงนะครับสุดท้ายนะครับ อ่าเป็น sweep picking นะครับของเราจะคิดว่ามันเป็น D major แล้วเพิ่มตัว B ก็ได้นะครับ หรือเราจะคิดเป็น B minor เซเว่นก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ ก็จะเป็น นะครับเนื่องจาก สายห้ามันมีสองโน้ตเราดีดลง ขึ้น นะครับแต่ก็ sweep picking ลงไปนะครับ นะครับแล้วก็ sweep picking ขึ้นมา ถึงแค่สายสามครับ สไลด์ไปเฟสสิบสอง นะครับจบด้วยการ hammer on pull off นะครับก็ ประมาณนี้นะครับยังไงลองดู Tab ประกอบตามด้วยนะครับจะได้ไปไวกันนิดนึงนะครับแล้วก็ พยายามฝึกเล่นจากช้าๆก่อนในบางช่วงเพราะมันก็มีท่อนที่ค่อนข้างเร็วนะครับค่อนข้างยากอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากนะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย นะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำท่อนโซโล่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับวันนี้มีเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ